ดูหน่อยดิมีใครมาบีปะ
กับมึง เฮ้ยมี
มีนะสามตัว
สี่เลย
เออใต้เท้าอ่ะ
แต่ว่ากูจอกูไม่เห็น
ท่าน ท่าน
ลงกับบีเลยอ่ะ
อ๋อเออกับกูเลยกูเห็นแล้วกูหนีแล้ว
ท่านท่านเปาอ่ะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เออสี่ตัวเลย
ต้องหนีต้องหนีต้องปล่อยมันได้รถด้วยได้รถสองคันเลย
เออ
โอ้พี่ได้มาใส่ละ
ชาร์เปอร์แหละชาร์เปอร์แหละ
ใช่มีชัปเปอร์แน่นอน
มี buggy คันหนึ่ง
ฝั่งสลัมไม่มีรถด้วยโบ
โอเคเปกาโดอะไรพวกนี้ก็มาแปดเหมือนเดิม
งั้นถ้าบีเข้ามาฟาร์มพี่เดี๋ยวพี่เอารถไปฟาร์มสลัมโบ
โอเคพี่
มึงสองคนได้อิ่มๆกัน
ปีเด้าไปฟาร์มไกลเลยก็ได้เพื่อนอ๋อเดี๋ยวเราคงฟาร์มนี่ก็ฟาร์มไปเดี๋ยวกูไปฟาร์มโกดังนั่นนะ
เออ
ใครลงช้าจังวะเนี่ย
ไง
ไปอยู่
สาม
ภาษีมั่ง
เสียงในวงขวาสุด
เออ
เต็มความเต็ม
เล่นเต็ปสองไป โกจิกิงโก
สวยวะเบอร์ริวมาวะ
มีตะกาให้นะตรงเนี้ย เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ ความท้ายโบ
มีละเอ็มโฟร์
เล่นแบริวแล้ว
อะ เอ็ม โฟร์ แล้ว
พี่ได้เบอร์ริวละขาดแค่พวกของแต่งกับปืนเคาะดีๆที่ไม่ใช่ไอเคส
ไอดับเบิลหมดแล้ววะ
เออ เอส ดับเบิล หมด
เออว่ะ
หมดอย่างไว
เอออันนี้ไวจริง
เอ็ม โฟร์ อยู่ไหนติ๊กไปด้วยเพื่อนติ๊กไปเลยเดี๋ยวไปเอา
ตึกกูพร้อมท้ายเลย
ท้ายก็มีแล้วกูแค่จะไปเอา เอ็ม โฟร์ กับกิฟแทงกิฟแทง
เดี๋ยว อะไรของกูวะ อ่านมาเยอะไม่ใช่เหรอวะ เราสองเนี่ย
ขาดเอ่อ
กูมีคูณหกให้อันหนึ่งนะ
เออขาดสโคปไกลแล้วก็ปากปืนกล
ให้เป็ดเลย คูณสี่เหลือหนึ่งพี่
เออเออเออ พกไฟไปด้วยดีกว่า
เป็ดมีกูมีคูณแปดให้นะเพื่อนเอาคูณหกให้ไอพี่กีเลยบี
โอเคเพื่อน
จัดไป
เดี๋ยวพี่ขับไปหาพี่สลัมฟาร์มหมดแล้ว
ใครมีกิฟแท่งปะ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีว่ะของแต่งปืนไม่มี เอ็ม สี่ คือกูมีแค่แม็กดำอ่ะ
มีทัมอยู่ในตึกมาสามมั้งเหรอวะจำไม่ผิดอะ
ตัวนี้ เอ็ม โฟร์ กูแต่งเต็มและขาดแค่ กิบแท่ง
อยากได้ปากปืนนะ
กูขาด ทุกอย่าง
หน้าปืนพีมีเก็บไว้ให้อันหนึ่งปืนกลอ่ะ
โอเคครับ พี่ขอหน้าเป็นก่อน
ไม่เป็นไร เอ็ม โฟร์ กูไม่มีของแต่งเฮียสักอย่าง
อ้าวตรงไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้บีไงที่มันบอกมี
เออ
มีทงมีท้ายมีทำอ่ะลองวิ่งไปดูโบ
ท้ายไง
เออกำลังวิ่งไปแล้วก็กูต้องการ scope เล็ก
หกอยู่นี่กูก็ต้องการ red dot ไฟแฟลไฮเดอร์ก็มีนะไฟเดอร์ เอ อาร์ เนี่ยตรงเนี้ย
เออ
โอเคงั้น กูเอา
แม็กเทพ เอ อาร์ ก็มี
โกดังนั้นกูไม่ได้ฟาร์มนะบีมึงฟาร์มละเอียดละเอียดเลย
เออเออแม็กเทพ เอ อาร์ แม็กดำเหลือเยอะมากในโกดังเนี้ย
อ่ะไงเดี๋ยวพี่เข้าไปเอาทางนั้นก็ครบแล้ว
พี่
มา
พี่พี่
พี่
เลยพี่
พร้อมเล่นเลย
พี่พี่กำลังจะไปเอาเอ็มโฟร์
มินิมินิสองกระบอก มินิสองกระบอก
ครับ
ไปเก็บแท่งหลังโกดังกับ เอ็ม โฟร์ เป็ด
อ่ะงั้นครบแล้วของกูอะ
มึงอ่ะมาร์คสามนี้ไอ้โบไปตึกอิฐเล็กเลยเพื่อน
แปดไฮเดอร์อยู่ไหนวะ
แฟดไฮเดอร์นู่นนู่นฝั่งนู้นโบนู่นนู่นฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นเลยฝั่งตรงข้ามอ่ะ
มีมีมีกิฟ มีกิฟพวกกิฟแดงอะไรเหลือปะ
กิฟแดงเหรอพี่กิฟแดงก็เหมือนอยู่ตึกนู้นเหมือนกันนะ ตึกไอ้โบอ่ะ
เออ
ตึกนู้นอะตึกที่โบต้องไปอ่ะ
ตรงนั้นขาด scope เล็กตรงนี้
เออกูว่าขาดเลยดอท ของเป็ดมาน้ำเงินเลย
เจอคูณสองอะโบอยู่ตรงเนี้ย
เออ
ถ้าจำไม่ผิดนะเออใช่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 
มาก่อนเลย
นี่ก็ทำนะโบถ้าไม่เจอตรงนั้นนะ ถ้าไม่ตรงนั้นก็คือมากู
มันไปเอามามึงเลยจบ
มันมีท้าย เอ็ม สี่ อยู่นะในนั้นอ่ะ
กูได้แล้วแทนเสีย
อ่ะพร้อมแล้วได้กิฟแดงขาดแค่ปลาปืนเดี๋ยวไปเอาปลาปืนที่เป็ด
แต่กูขาดแค่ scope เล็กเลยตอนนี้
อ่ะปากปืน
โฮโลโบมีโฮโลให้
พร้อมเลย
เออมาก่อน
ของพี่โอเคเลย
ตรงนี้ตรงนี้
ใครมี bandage เยอะมั่ง
บันเดตมีแปด
กูมีสิบอัน
เฮ้ยพี่กีมีกิฟแดงนะเอาปะ
ได้แล้วได้แล้วพี่ได้แล้วเดินผ่านมาพอดี
กูมีสิบอันเอาเปล่า
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวทำกิฟเจอละเดี๋ยวทำกิฟ
อ่ะ drop แล้ว drop แล้ว
ไป
ต่อไปเลย
drop ไปตรงนี้แล้วเนี่ย
ไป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 
ถัง
โอเค
บอกใช้ไปก่อนก็ได้คุณแปดอ่ะค่อยให้ทีหลัง
ไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหน
มากูมากูมันเป็นแบบระหว่างกล่องอ่ะ
ไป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 คนที่เหลือมุฟเลยสิบสองวิแล้ว
เจอยัง
เออเจอละ
โบมีรถเปล่า
ไม่มีกูต้องมึงไปกับพี่กินไหมเดี๋ยวกูขับ
นี่นี่มารถกระบะอยู่นี่
buggy เอง กูไปกับพี่กินเลยขับเป็น buggy อะ กูไม่ได้เก็บ holo มาด้วย ไม่ ต้องใส่ เอ็ม สี่ คูณหกไว้อะกูอะ พอดีกว่าชัวร์กว่า โอเคเพื่อน
ชาร์เปอร์ชาร์เปอร์มาช้ามากๆเหมือนกันนะ
เออตอนเราเคลื่อนอย่างนี้เราก็ระวัง เจ เอ ด้วยเพราะเขาฟาร์มอิ่มเหมือนกัน
ไปไป
เข้าวง
ไปได้นะข้างหน้ากูอะว่างหมดเลย
ตรงไหนตรงไหนบ้างตรงไหนบ้าง
เราจะไปเริ่มจาก mark หนึ่งกู
ได้ พักหนึ่งน่าจะมีบุรีรัมย์ไม่ก็ เอ็ม เอส ซี เล่น
บุรีรัมย์ไม่ได้อยู่แล้ว
เออน่าจะเป็น เอ เอส ซี มากกว่าไปไปไป
บุรีรัมย์เข้าไปลึกแล้ว
โอ้ย
ถ้ากูเดาไม่ผิดนะบุรีรัมย์ไม่เล่นประมาณนี้
พี ซี เสียหนึ่ง
แต่นี้ไม่ จี ซี กับ เอดับเบิลยู
เป็ดมึงเออเป็ดมึงไวนะเพื่อน
เนาะ
เออ
เสียสองละ
สามละ
เสียสามละ
แปดบิตลงไหน จี ซี ลงไหน
แปดบิตลงแปดบิตลงไอ้นั่นด้วยลง
แบบบิดลง
ลาเบนลาเบน
ลาเบน
ลง
ลาเบน
ลาเบน
แถวเนี้ย
ลาเบน
ลาเบนลาเบน
ลาเบนลาเบนแปดบิตลงลาเบน
น่าจะเข้าไปตีนะแถวป่านะเป็ด
พีซีลงอิ่มพีซีลงอิ่ม
เตตาย จี ซี ลงติ่มลงอิ่มอ่าโอเคงั้นก็ตีกัน
เออ
แสดงว่าไป
แถวนี้แหละ
แล้วก็ตีกลางวง
ตีไกลเออ
ว่าบ้านมาร์คสามแน่เลยบ้านนั้นสวยมาก ในวงอย่างนี้นะ
ใช่เป็นไปได้ เอาง่ายมีสิทธิ์ตีกันแถวนี้
เออ
เออ บุรีรัมย์น่าเป็นเส้นน้ำเงินมั้ย ไม่ค่อยปล่อยเท่าไหร่
ใช่ใช่ คอนกระเดลงไหน
ฮอนก็ดีข้างล่าง
คอนกับเดไกลเว้ยไกลเว้ยคอนอะลงข้างล่างส่วนเดก็
หน้ากูมีคนหน้ากูมีคน อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไรเราเราเข้าไม่นาดไปเราไปเข้าไม่นาดไปอ้อมไปเข้าไม่นาด
โอเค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 
เอ๊ะคนซ้ายไหม
หมดละตามมึงมาละโบ
จะไปจบตรงไหนของไม้นับ
จบแถวเนี้ยแถวแถวโกดัง
โอเคงั้นเราจะแทงโกดังวะ
ไม่ไม่โกดังก็ไอไอไอบ้าน ที่เดิมเราอะตรงเนี้ย
เออเออ
โอเคขับออกซ้ายหน่อยระวังระวัง
ด้วยชนกันเองบ่อยไป
โอเค
ไอ้นั่นยิง
ชนกันเองยับเลย
เออออกซ้ายหน่อยคนเดี๋ยวเข้ามายิงเพื่อน
จะไปขึ้นไหนก่อน
ก็ไปดูไปดูแถวโกดังนั่นแหละพี่ขับเส้นข้างล่างดีกว่าแล้วค่อย
ชน
เอออ่ะ
ขึ้นไป
โกดังส่องเข้าข้างในก็ได้ชนโกดังส่องเข้าไปข้างใน
ออก โอเค
เออไอเป็ดขับเส้นข้างบนไปละขับตามเป็ดเลย
ตามมาละตามมาละ
เออขับตามเป็ดเลยเอาน่ะ
ซ้ายหน่อยโบ
เนี่ยเนี่ยชนแค่ตรงนี้ก่อนเนี่ย
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ชนแค่ safe ก่อนไม่ต้องรีบตรงนี้มีเบอร์รี่นะ มีใครเล่นบ้างเบอร์รี่
ไม่ไม่ไม่
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
มามาพี่มีแล้ว พี่ดูหลังให้
ให้เป็ดเช็คข้างหน้าก่อน พวกกูจะอยู่ติดรถรอขยับนะเพื่อน
เออ น่าจะไปได้นะมามามา
โอเค
มาไปไป ขับออกออกขับถนนขับถนน
อะไรพี่
ใครใครอย่าไปเทียนนี้เทียนนี้เทียนนี้แต่ไม่ต้องรีบเว้ย
ได้ โกดังนี้ก่อนเนาะ
เออ
ใช่ใช่ใช่
มามามาตามมาเลย เจอสู้นะ
เออรู้เรื่อง
เดี๋ยวขับชนเข้าไปในโกดังให้เลย เคลียร์ตอนนี้เคลียร์
ฝั่งอยู่เยอะอยู่เลยวะ
ดูลาเป็นคนหนึ่งมองเขามองเข้าไปลาเป็นคนหนึ่ง
ใช่เคลียร์ เดี๋ยวพี่มองให้พี่มองให้
อย่าให้มันขึ้นมายิงพี่นะ
อ่ะพี่มองขาดให้เลยทั้งนั้นนะ
เป็ดกูดักคนแปะไว้ข้างหลัง
เออ
ตรงมอไซค์มึงเดี๋ยวค่อยมาเก็บก็ได้
คูณหกเหลืออีก
เฮ้ยตาเป็นมาขึ้นมาบนสุด
มันจอดล้อมันจอดล้อ
โอ้ยางเฮีย
เอาล้อเข้ามาเก็บดิ มีคนแล้ว
เออวางไว้เพื่อน
บ้านบ้านบ้านที่กูจะไปเป็นคนแล้วบ้านนี้มั้งหนึ่งอะรอก่อน
เอ้เพื่อน กูพยายามเช็คข้างในไมนาสอยู่
เฮ้ยขวาเรามีรถเหลือป่าวะ
ไม่ชัวร์พี่ต้องเช็ค
เดี๋ยวพี่เอารถเดี๋ยวพี่เอารถบุ๊กตามให้ไอ้ไอ้บอ
โอเคโอเค
แต่มันอาจจะมีไม่เยอะนะไอตัวที่กูกี่ตัวที่กูบอกอะ
เออเหมือนเคลียร์ในไมนาสเหมือนเคลียร์ละ
สองตัวแล้วป่ะน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวรถสามยางข้ามมึงบอก
ดูไอไอคนหนึ่งดูข้างบนหัวหน่อยตรงนี้แล้วก็อีกคนหนึ่งดูเราไปได้หน่อย
โอเคเดี๋ยวพี่เดินออกไป
พยายามดูบนหัวให้อยู่
เออจะวิ่งออกมา
รถสามยาง
พี่เดินไป
จะจะวิ่งจะวิ่งจะวิ่งออกมาพี่จะวิ่งออกมาดูนี่ข้างล่างนี่หน่อย
รวมกัน
อ๋อเพิ่งมีคนมาเอาเลย ตรงนี้เพิ่งมีคนมาเมื่อกี้
เพื่อน
ขอรับให้ไป
อ่า
มันสูงอ่ะมันสูงสุดเลยอ่ะ
หัวแตกโคโน่ หลบแล้วหลบแล้วหลบแล้วต้องปั๊มยา
มองขาดยากว่ะลาเบนแม่งจะสแนปตอนไหนไม่รู้เลย
ผมยิงผมยิงหัวกันหน้าอกไป
เราวงเราวงถ้าวงมันไปแบบอย่างเงี้ยเราอาจจะไปอย่างงี้ก็ได้ แล้วไปเล่นอาจจะไปเล่นจังยาร์ดนั่นแหละ
เอ
รถเรามีสามยางคันหนึ่งอะเดี๋ยว
รถเรามีสามยางคันหนึ่งนะ
เออ
เจอเสียดาย
ไปวงเราเลยวะ
เฮ้ยวง
mark หนึ่งละ mark mark หนึ่งเราเราเล่นได้อะ
จะเข้า
เราเข้าได้อะ
เออถ้าเข้าไปรถยางแตกแน่นอนจะเข้าเปล่า
เดี๋ยวค่อยเข้าวงหน้าปะล่ะเข้าไปก่อนสองเปล่า
อืม กู
ไปเดี๋ยวเข้าไปก่อนสอง
กูว่าเข้า
เออเข้า
ควร
ก่อนดีกว่า
เข้าไปก่อนสองไปกักไว้ก่อนสองไป
เออ เดี๋ยวพี่ไปบีพี่ไปกับบี
เออ
เอาคันเดียวไปเอาสามยางไปเนี่ยแหละผมว่านะ
โอเคบักกี้เหรอวะ
เนี่ยแล้วอีกสองคนนะครับไม่หน่อย
ไปค้ำให้เพื่อนก่อนเป็ด
เออกู
คุยกันด้วยจะชนตรงไหนชนอะไร
เออรู้
เก็บรถ
ถึงไหนถึงนั่นนะบีแล้วเข้าบ้านก่อน
มันพยายามยิงยางให้เราหมด
เดี๋ยวยิงให้
มันรู้ยังไงเราก็แยกแน่นอนนะ
สวย สวยบีน้อง พี่เล่นบ้านนี้ขาดให้เลยบี
แต่กูพยายามเช็คหลังให้
เออ มึงติดรถไปเลยไปเตรียมหนีอ่ะ
เฮ้ย
เออบักกี้กูเตรียมหนีไปละ
ปาไปแล้วนะบีระวังด้วยนะ
พี่
แต่ดูแล้วไม่น่ามี ไปบีเช็คมาทุกหลังเลยมึงจะได้เล่นสบายๆมามาพี่มา
รอก่อนพี่กิน
รออยู่รออยู่รออยู่อ่ะป้าต่อไปเลยบี
อ่ะมามามา
กูควรไปกูควรไปจอดรถตรงมึง
เก็บแท่งเหลือพี่กิน
เออ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวเข้าไปเก็บ ตามอยู่ตามอยู่
เรดดอนเหลือด้วยในหมู่บ้านนี้ไปพี่เปลี่ยนหลังสุดท้ายละ
เออ ไปเลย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 
น่าจะพอได้อยู่
ไฟมีเนตมีไฟมีเนตสวยเลย
เออพี่ option พี่โอเคละ
เพิ่มแม็กเอาอีกป่ะไอ้บอ
ไม่เอาแล้วเพื่อนกูฟูทุกอย่างแล้ว
นะ
ไฟมีแฟลชเหลือ
แค่แค่คูณสามเลย
บีเดี๋ยวพี่เล่นบ้านหน้านี่ให้
ยิงยิงขึ้นฟ้าบ่อยๆเลยบอ
โอเคกู ปืนเก็บเสียงนะ
หรือมึงอยากเป็นตัวเดินหมุนหรือเปล่าบี
ไม่เป็นไรพี่
เออได้หมดนะ
รถ
มึงมึงก็ถอดเก็บเสียงแล้วค่อยยิงดิ หรือก็ยิงปืนกลก็ได้ปืนที่ไม่มีปืนที่มีเสียงอ่ะ
เจอสามเหลี่ยมเก่าเก็บให้กูด้วยนะเป็ด
ได้เพื่อน
บ้านล่างเหรอปะ
กระสุนกระสุนเขียวตรงกูมีเอ้ยเนี่ยสามเหลี่ยมเก่าตรงกูเนี่ยเพื่อน
โอเคกูเยอะกระสุนกูเยอะมากกระสุนเขียวกูเยอะมากกูสองร้อยเจ็ดสิบแล้ว กูเก็บสามเหลี่ยมเก่าก่อนกูทิ้งจุดดูมาแล้วนะ
เออ
บอกคนนั้นคุยกันหน่อยว่าถ้าโดนชนอ่ะจะให้พวกกูช่วยตรงไหนทำอะไรบ้าง
ชนชนก็กูก็เล่นฝั่งเดียวอะแหละยื้อยื้อไว้อะ
อ่าแล้วแล้วแล้วให้พวกกูไปชนตรงฝั่งมึงใช่ไหม
เออ
ถูก
อ่าตามนั้น
บุรีรัมย์กับเปิม
ถ้าคนมาเราจะไม่ให้มันตั้งตัวพี่กีเราก็จะไล่หวดแม่งแหละ
เออ บุรีรัมย์เปิมนี่แถวเขาจังยาร์ดนะไหมเนี่ยที่ซักกันอยู่ตอนนี้
เนต
สามเหลี่ยมเก่า
มาร์คสี่เลย
เออ
ที่ไหนวะเป็ด
นี่นี่ ชั้นบนชั้นบน
ข้างบนเหรอโอเค
เออ
วงมีอากาศดีมาหาเราอีกทีเนี่ยมันคาบเกี่ยวอยู่แหละ
จำเลย
มีโอกาสที่จะเด้งมาสุดหาเราอีกทีหนึ่ง
เออมีโอกาสสูงด้วย
น่าจบ น่าจบบ้านแล้วถ้าอย่างเงี้ยน่าจบสามแล้วถ้าถ้าดีดกันขนาดเนี้ยถ้าดีดมาอีกอ่ะ
ว่าหมดเสียนะ
เออเสียเออใช่
เสียสองแล้วปะวะหรือเสียหนึ่งเพิ่งเสีย
เฮ้ยมี เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้หนึ่งนะถ้าเฟดอะไอกาก
เสียหนึ่ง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 
โอเคโอเคโอเค
อะเออไอกากโดนบุรีรัมย์ยิงน็อกแล้วก็โดนเมจิกสตีลอีกทีหนึ่งเท่ากับเราเรานะสามทีมแล้ว
เรามาคำนวณกันดิ เปิมไม่ครบ Golden Cat อันนี้
จีซี
น่าไม่รู้ว่าหมดไหมแต่ไม่ครบ
คอนไม่ครบเนี่ย คอนโดนอีกหนึ่งแล้วเนี่ย
ตอนไม่ครบดีไม่ครบ
อ่า คอนไม่ครบ เดย์ไม่ครบ โอเค
ที่ที่เงียบๆตอนนี้คือลำพูน
ใช่
ลำพูนชาร์เปอร์เงียบตอนนี้ ชาร์เปอร์มีสิทธิ์ที่จะเป็นลาเบนว่าไม่ใช่ดิต้องเป็น เอ เอ ว่านะ
แล้วพี่สามารถมองตรงนี้ให้ได้นะ
ทัปเปอร์น่าอยู่บนหัวเราเว้ย
เออ
เอานะ
แต่บ้านนี้ก็ดูเงียบแบบว่าไม่ไม่ได้ออกมาอะไรมากน่าจะเซ็ตยืนอยู่ข้างใน
เฮ้ยนี่ไง
นี่ไงวงกลับมา
พวกมึงกลางเลยนะ
จะมารวมไหมอ่ะกลางสาม
ว่ารวมกูว่ารวมดีกว่าเป็ด ว่าไงอ่ะ เพราะในลาเป็นกูว่าเดี๋ยวมีคนมาแทงว่าไง
ไปเดี๋ยไปเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะเราไปรวมดีกว่าอย่างน้อยมันก็กลางวงวะไอ้เหี้ยแล้วเราได้วงท้ายเอาสมกสมกเราก็มีเยอะอยู่เพื่อน
สมองไม่เก็บอีกเลยในบ้าน
เออ
เก็บรถมอเตอร์ไซค์กูว่ายังเก็บได้นะบักกี้ก็มีโอกาสเก็บได้ลองคิดดูดีๆ
ใช่ใช่ เปิดประตูให้ อ่ะเปิดประตูละ
มอไซค์เก็บไหนดีวะ
มอเตอร์ไซค์เก็บตรงกูเป็ดน่าจะ
เออบ้านบ้านไอบีน่า
work สุด
โอเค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 
เซฟกว่าใช่ใช่บ้านพี่มันเปิดเยอะ
หลบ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 
เข้าประตูเลยเพื่อนเปิดให้แล้ว
ถ้าคนชนเราไม่ยากนะเว้ยถ้ามันชนน่ะแบบว่าเรายิงเรายิงมันให้น็อกก่อนใช่ไหม
เข้าใจ
อ่าพอเรายิงมันน็อกก่อนเสร็จปุ๊บเราวิ่งหนีนะเว้ยแล้วค่อยหนีฆ่ามันเพราะว่าจะโดนทุกทางลุมยิง
เออแล้วก็โอกาสทิมที่สุดอ่ะก็คือบ้าน
เข้าใจเราต้องอยู่ในพื้นที่ safe ไว้ก่อน
ใช่ใช่เพราะว่าเราเพราะว่าเราก็จะโดนลุมยิงเหมือนกันไม่ใช่แค่มันเว้ยเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องอยู่พื้นที่
กู เออ
safe
โอกาสโดนที่มีแค่สองหลังเนี้ยบ้านพี่กับบ้านมาร์คสี่อ่ะแค่เนี้ย
เนี่ยผมอยู่พี่เนี่ย
ตามนั้น
เออ
option อ่ะใครไม่มีเน็ตไหม
แต่คอนบอกกันกูมีเนี่ยสองลูกสโมกกู
ดีแล้ว
เป็ดอ่ะ
มีเจ็ดเลย
ไอ้รถสามยางคนไหนวะมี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 เน็ตสองโลก
เป็ดมีเน็ตไหม นู่นจอดอยู่หน้าบ้านพี่กินนู่นเห็นไหม
ยังไงมันก็ต้องถูกจ่อยอยู่แล้วปะ
เออยังไงก็ต้องถูกจอดอยู่แล้วสามารถทำได้เลยเป็ด
ใช่เอามาเซตได้นะเป็ด ตอนนี้เขาเขาไว้นะ เขาลุมเขาไว้นะตรงช่วงเนี้ย มาร์คสี่พี่
ลาไอลาเบนน่าจะไปเข้าไมนาปะ
เออน่าจะน่าจะ
เฮ้ยเสียงรถไฟดิขับไปไปขับตรงนี้ตรงนี้มาร์คสี่เรามองที่เราโฟกัสดีๆ ดับเครื่องไปที่เนินขวาใช่ไหมตรงนี้มาร์คสี่กู
เอาหน้าไปเซตห้องน้ำหน้าไปเซตห้องน้ำ
เออห้องน้ำนี้
โอเคโอเคโอเค
น่าจะไปเซตห้องน้ำมาสี่
โฟกัสไว้โฟกัสไว้โฟกัสไว้ดูใครดูทางไหนบ้าง
มองมองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น
กูพยายามดูข้างหลังอยู่กูพยายาม
กูมองไม่เห็นเหมือนกันมองไม่เห็นเหมือนกัน
มันเป็นเนินมันเป็นเนินมันเป็นเนิน
ดูข้างหลังให้อยู่
ใช่ใช่ไปเดิน
มองไม่เห็น
โอเคเพื่อนกูพยายามดูข้างหลังอยู่นะ
ตอนหลังพี่มองมาร์คสี่ฝั่งฝั่ง
ลองไปดูบ้านริม
เอาดูไว้
ไอ้นัท
บ้านริมสุดแต่บ้านไม่กินพอเห็นมุมปะล่ะถ้าเห็นมุมเผื่อมันตีกันเผื่อได้ steal
ไม่เห็นกำแพงปิด กำแพงปิดบี
รถมา
เซตนั่นแหละมาเซตมาเซตกัน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วบีบีตรงเนี้ย อะไรเพื่อน
มาเช็คกันมาเช็คกันมาเช็คกันมาเช็ค
เออมาเช็คบ้านมาเช็คบ้าน
เออ เกือบตายนะเฮียเมื่อกี้
บ้านบ้านบ้านนี้เริ่มเริ่มซ่าแล้ว
พี่กินพี่กิน
ครับว่าไงเป็ด
มาสาม
พี่กินดูไอ้นี่ขาดไปพี่
ไหน
ไอในในลาเบนที่เรามายังไม่มีคนมานะเว้ย
อ๋อโอเค
เคเคเค
ไม่น่าเหรอ
เออไม่นัดอ่ะ
ไปนัดไปนัดเออ พี่มองข้างบนขาดให้เป็ด
ติ๊กตายอีกหนึ่ง
พี่เสียไปสองนะ
ไปเพื่อน
คือตอนนี้ไอแค่แค่ข้างบนที่สูงอ่ะที่ได้เปรียบได้เปรียบยังไม่มีคนมาเลยอ่ะ
เออแต่ว่าเราเรามองไม่เห็นข้างบนสุดเนาะฝั่งเนี้ยกูว่ามีสิทธิ์เป็นชาร์เปอร์สูงเป็ด
เออ
ที่อยู่ตรงนั้น
ไปวงเรา
สวยสัตว์
อ่ามีแล้วมีแล้วมีแล้ว
โอเคโฟกัสโฟกัสฝั่งนี้ว่าเรื่องหนักๆเลยมันอาจจะไม่ชนเราแต่มันอาจจะขับผ่านเราเว้ย
ใช่ โอเค แล้วก็โอกาสตอนนี้ที่พี่จะโดนทิมสูงมากหลังจากวงนี้เป็นไปได้สูงเพราะว่าฝั่ง mark สี่เดี๋ยวมันจะไม่ค่อยมีที่เล่นกันละ
ผมช่วยได้ผมเนี่ย
มาร์คสาม mark สามพี่ mark สามมาเล่นได้พี่
เออผม
อ่าอ่า
แล้วเดี๋ยวมันก็มาตีเราในที่สุดเอาง่ายๆอ่ะ
เนี่ยหน้าบ้านพี่ได้เลย เป็ดเป็ดก็ช่วยพี่ได้ผมช่วยพี่เอา
เข้าใจ
ฟัง
ง่ายผมเป็นตัวโยกได้
ตามนั้น
ฟังฟังฟัง ดูตรงนี้ขาดหนึ่งคน
ตรงนั้นเดี๋ยวนะนะ
ไม่พี่กินดูมาร์คสี่ไป
กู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 พยายามดูให้
เออ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะซัดกู
เราโดนเจาะอะไรไปอีกวะเมื่อกี้ได้ยินเสียงใครเจาะ
ก็ ล้อเดิมล้อเดิมรถเดิมรถเดิม
อ๋อโอเคโอเคโอเคนึกว่ารถคันใหม่โดนเจาะไป ปักกี้บอกว่าวัดใจเนาะ
ปัจจัยได้แค่นั้นบี
ไอบีไอบี
เออสุดแล้วเพื่อนว่าไง
บีดูโซนนี้ไว้เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยคือดูบนเขาเนี้ย
เออกูกูรอเสียงปืนอ่ะเป็ดกูจะรอพยายามแจมไว้ทั้งนั้นอ่ะ
ไม่เดี๋ยวกูแจมให้เพื่อนมึงอะดูตรงนี้ได้ไอโบดูตรงนี้พี่กินดูตรงนี้ไว้
เป็ดมีแล้ว นี่ เป็ดมันอยู่หลังคา mark สี่เดี๋ยวไม่เป็ดเห็นปะ
อ่าอ่าอ่า
ไปลองส่องไปเดี๋ยวจะเห็นมันเลย
อ่าเดี๋ยวรอ
ใช้คูณแปด
พยายามดูอยู่
มันลงเดี๋ยว
ดี
กูพยายามดูอยู่
รอมันลงเดี๋ยวรอมันลง
เออ
ตอนนี้ผมต้องหาคิวพี่ดูมันไว้นะถ้ามันยิงผมอะ
เออได้ได้เดี๋ยวพี่มองให้เดี๋ยวพี่มองขาดให้เลย
เฮ้ยมันโผล่มามอง
ถ้าผมมองอยู่แล้ว
ใช่ใช่โผล่มามองโผล่มามอง
ใช่ใช่มันมองนานแล้วบอกมันมองนานแล้ว แต่มันยังไม่ยิงใครเว้ยมันแบบเดินไปเดินมาอยู่ว่าจะไปไหนดี
คือคือวงต่อไปอ่ะเราจะเล่นตรงกูอ่ะฟรีไว้แต่แค่ต้องมีคนดูตรงโบกับ
เออ ตรงนี้เลย
บีอะขาด
กูพยายามดูอยู่
พี่มองสี่ขาดให้ไม่ต้องห่วงอ่ะ
สามเนาะให้กูดูสามนะเป็ด
จนกว่าวงจะกินอ่ะเดี๋ยวพี่ค่อยถอน
ไม่วันนี้เพื่อนวันนี้วันนี้วันนี้
มึงดูเออมึงช่วยกูดูอ่ะ
บนนั้นเหรอบนนั้นไม่เห็นว่ะ
ไม่ไม่แค่ดูดูดูขาดไว้มันจะต้องเงยหัวมายิงเข้าใจปะ
กราฟส้มอ่ะมันแอบมันเงยหัวมาอีกแล้ว
แต่ได้แล้วเป็ดได้แล้วได้แล้วมีบ้านดูแล้วเป็ด
มันเงย
เออเออ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
หัวมาอีกแล้วมันเงยมันเงยหัวมาอีกแล้วนะระวังด้วย
เวลามันจะทำอะไรมันจะต้องเงยหัวมายิงเว้ยพวกนั้นอ่ะที่กูขีดอ่ะ
ใช่
เริ่มเงียบละเหมือนจะลงแล้วนะบนหลังคาที่พี่ mark
อ่าเดี๋ยวมันก็คงลงมา mark หนึ่งผมอะ
ใช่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  เนี่ย คิว ซี น็อกสองแล้ว มันซัดก็อยู่แถวหลังเขาตรงช่วงนอกวง mark สี่เนี้ย น็อกสองรอบละ เนี่ย อ่าโอเคเขาขวาเลยว่ะเขาขวาเลย
ว่าแล้ววงต้องมาจบแถวโซนไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัส มีสมองข้างบนนะดูดีๆ เฮ้ยเหมือนมีรถขับแสกมาเลย
เออ
เออเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
ถ้าแสกมาทำพวกมึงเรียกกูเลยเดี๋ยวกูบิง
ไอ้เหี้ยตรงนี้คือตัวคีย์ที่มันลำบากเราไว้ระวังไว้ด้วยมาส้มกลัว เอ็ม เอ็ม กับ คิว ซี บวกกันข้างบน เอ็มเอ็ม หมด
เอ็มเอ็มหมด ไม่หายวะ
มันมันก็น่าจะลงมาที่ผม mark อะพี่
มาร์คกูพี่มาร์คกูอยู่น็อกหนึ่ง
ปั๊มปูนเว้ย
สวยพี่
อย่าพลาดน็อกนะ
ลำพูนน็อกสอง
เออเรามีเสียได้คิวตัวนั้น
ได้คิวสวย
สวยพี่ สวยพี่
แล้วก็ไอเป็ดไอมาร์คสี่อ่ะเหมือนมันไล่
ว่า
ไอไอไอฟังฟังก่อน
ไถเราฝั่งนี้
เอ็ม จี เอ็มจี คือมาร์คสาม
รู้เรื่องพี่
เอ็ม จี คือมาร์คสามเขาเป็นคนปาระเบิดฆ่า
เถ้าอย่างนั้นมาส้มก็มีสิบ
อ่า
เอ็ม จี อีกตัวหนึ่งเว้ยมีตัวเดียว
อ่ามีโอกาส
คิวซีเสียอีก
เด กับ คิว ซี ตีกัน
เด้ คิว ซี คือข้างบนที่พวกเราโฟกัสกันอยู่แหละ
เนี่ยเอ็ม จี เอ็ม จี เนี่ยไอตองอยู่หน้าเราเนี่ย
โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจหน้าเราคือตองที่นอนแยก
ใช่ใช่ตัวเดียว คิว ซี เสียงหนึ่ง
โฟกัสตามหน้าที่นะหนักๆ
เออ
เออ
โอเค
สวยเลยสวยมากเลย
วง mark หนึ่ง
เดี๋ยวต้องตีกับ เอ็ม จี อยู่ดีเราอ่ะเหมือนเดิมเลย
ไม่ เอ็มจีเอ็ม
ดูดีๆ
จี ยังเล่นได้ ยังเล่นได้ยังเล่นได้โฟกัสชัปเปอร์ไว้ทางซ้ายอ่ะ
กูเห็น mark mark สาม mark น้ำเงินกูวิ่งอยู่เป็น คิว ซี น่าเป็น คิว ซี ที่เหลืออยู่ไอ
พี่
เอ้ย
ตองก๊อกไอตองก๊อกน่าจะเป็นเดย์นะถ้าอย่างเงี้ย
สวย
เออมึงรอลัดไปเดี๋ยวกูกับพี่กินโฟกัสทางเส้นนี้
ใช่คุณต้องโฟกัสซ้ายไว้ใช่
โบโบย้ายไปทางกู
ไปนะ
ย้ายมาอยู่ติดกับพวกกู
กูอยู่กูอยู่ติดมึงอยู่แล้วกูอยู่ข้างหลังมึงเองเพื่อน
โอเคเพื่อน
โอเค
เออกูอยู่ข้างหลังมึง
แค่ให้โบรอซ้อนไว้น้อง
ใครจะปาเนตใครจะอะไรบอกเขาไว้
ไอ
ฟังกูนะเว้ยเดย์ไม่มีที่เล่นแล้วนะเว้ย
ที่ไหนนอกรั้ว
เออมัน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 ลงมา
เดย์ไม่มีที่เล่นแล้ว
โบโบโบ
ระเบิดต ว่าไงเพื่อนว่าไง
มึงอ่ะแค่คอยปา smoke ให้กูได้ปะ smoke ปิดหลังกูปิดบ้านเฮียเนี่ยเดี๋ยวกูปาดเอง
บ้าน รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องเลย
เจพี่ลง
เนี่ยเนี่ยปาตรงเนี้ยโบเนี่ยใช่ปาตรงเนี้ยโบเนี่ยเออเออปาตรงเนี้ย
บ้านในวงใช่ไหมบ้านในวงนะบ้านในวงนะใช่ไหมอ่าอ่า รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
เจอยู่ตัว mark สี่พี่บี
นี่ตรงนี้ที่มาร์กเลย
เออ
ครับพี่กิน
พอรถมันขับมาเดี๋ยวกูเรียก
รู้เรื่อง
เป็ดพี่อาจจะหันมายิงเดย์ได้จะเรียกพี่นะถ้าซ้ายมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยผมอาจจะได้คิวตัวหนึ่งว่ะผมรอส
อ่า
อ่าอ่าพี่รอซ้อมอยู่
มองกันหมดอยู่
พี่ดูสองทางเลยตอนนี้เดี๋ยวโคตรได้ ดูเวลาเทรดการ เอ็ม จี น็อกเอ้ย จีน็อกโดน เอ็ม จี
กูดูขาดอยู่ยิงได้ยิงไปยิงยิงไปก่อนเดี๋ยวกูดูขาดให้
หมด น็อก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 
สวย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 
เก็บคิว
อยู่ในน็อกข้างบนสุด
เก็บคิวได้ป่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้โดนล้าไปแล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้อ้าวโดนลัดว่ะอ้าวเฮียกูได้กูได้
ใช่โดนล้าไปแล้ว
assist แล้วกูนึกว่าไปกินได้
เท่ากับเดเทหมดแล้วครับเหลือเมจิก
โอเคซ้ายซ้ายยังไม่เห็นเลยนะ พี่ว่าไม่มีนะซ้ายอ่ะ
เฮ้เพื่อน
ยิงเลยยิงเลย
โอเค
ตอนนี้เราต้องกระจายหาคิวนะถ้าอย่างเงี้ย
โอเค
ขยับขยายดูเมจิกหน่อยเพื่อน
เออโฟกัสมันอยู่เฮ้ยมึง
มาร์คสามมาร์คสามน้ำเงินน้ำเงินมีก้อนหินที่จะมาออก
เออเออไอบี
มันแยกอยู่ตัวหนึ่ง
เมจิกอะตองอยู่ป้ามาร์คสี่ตรงเนี้ย
ตายไปแล้วพี่ตายหาไปแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตองตายแล้ว
ออกตามไปแล้วเนาะโอ้ยงั้นดีงั้นดีงั้นดีมากเลย
กูเห็นแต่สโมกไม่เห็นคน
เดี๋ยวพี่
คนอยู่ก้อนหินเลยโบ
บวกกันบี
เมจิกน้องหนึ่งกับเปิม
วิ่ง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  เจ็บมากอยู่รถไฟไหม้ที่มีก้อนหินมากูไปเป๊ะ กลับไปปาระเบิดได้ช่วยเพื่อน แต่ออกไปฆ่าชิบหายเลยว่ะไอ้เหี้ย
เสียงรถเป็ดได้ยินปะ
ได้ยิน
แต่ไม่เห็นใครเลยนะ
ไม่เห็นเลยพี่
เออ
แต่ก่อนหน้านี้เห็นมันมีอยู่ตัวหนึ่งที่ว่าไปไหนวะ
ใช่พี่ไม่พี่ว่ามันคือปู่ชิวเว้ยที่มาดูซ้ายให้เพื่อน
อ่าเป็นไปได้อยู่
แล้วก็ส่งเดทอาแล้วก็ให้เดทเล่นตรงนั้น
เฮ้ยเหี้ยเนินเนินม้ากูสามารถไปได้บ้านหลังมีปะเนี่ยถ้าหลังไม่มีวิ่งไปม้ากูกูไปหาหลอยได้เลยนะเว้ย
เนี่ย ตรงเนี้ยไม่มี
ตอน
เออเอากูไปนะ
เออไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะกูมากับมึง
กูไปได้กูไปได้กูไปกูไปหลอยแค่หลอยคิวเอาคิวเฉย
อ่ะอ่ะเราซ้อม
น่ายิงหน่อยยิงไม่ได้ยิงได้เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
อ๋อหลังรถโอเค
เออบีบมันบีบมันบีบมันให้มันเล่นยาก
เฮ้ยถ้างั้นส่งบีไปคนเดียวพอ
ใช่ใช่ใช่
มั่นใจว่า safe นะ
เออ
ดูมุมขวาตัวเองด้วยบีมองไว้ก่อนระวังมุมตัวเองเออ
ครับพี่
กูซ้อมอยู่ พี่กลับรถขวา
รอบนั้นหนึ่ง
รถขวานี่นอนอยู่สวยบีเอ็มเมจิกหมดเหลือเบอร์มุดเหลือเบอร์มุด
หมดแล้วหมดแล้ว
เหลือเปิมเหลือเปิมค่าเปิมได้วงเราวงเรา
จะไปก็ไปจะไปฆ่าก็ไปฆ่า
บีดันดันมาไว้ไม่ไม่เดี๋ยวมันต้องบีบมาหาเราเป็ดไม่จำเป็นเว้ยใช่ใช่เรากลับมา
ไม่เปิดมันต้องวิ่งมาหาเราใช่เปิดมัน
ล็อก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 
บ้านแล้วรอ
มาหาเรา
กูกลับกูกลับกูกลับล็อกให้หน่อย
เออ รอ
กูล็อกให้
ล็อกให้หน่อย
ค่าเปิมรอค่าเปิม
กูล็อกให้กูล็อกให้กูล็อกให้
เฮ้ยอย่าลืมอย่าลืมเนอะ mark สามด้วย mark สามด้วยล็อก mark สามทุกคนพร้อมเมา
เปิด
พร้อม
เออ
อยู่กลางถนนมากู
พร้อมพร้อมพร้อมกูล็อกให้มาสับกูล็อกให้
mark สี่มีตัวหนึ่ง
วิ่งอยู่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 
อ่าอ่าแล้วก็ mark สี่มีตัวหนึ่งนะ
ฟังโกฟังโก
ฟังอยู่
ตรงเนี้ยเราถ้าเกิดตรงเนี้ยเราเล่นได้เพื่อไปยิงตรงนี้เหมือนกันนะ
โอเคเป็ดเป็ดเป็ดอันนี้อันนี้มันต้องนำเพื่อนในทางนั้นเป็ด
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยรู
ไอ
mark หนึ่งเนี่ยมึงมันไม่
ไอไอบอกบอกไปบอกมึงไปดูมึงไปดูคำสั่งเป็ดไปแล้วมึงไปไอ้นี่คิด
ไอบีดู เออ
โอเคโอ
เอาว่า
ไม่แม่เนี่ยแม่
เคโอเค
มึงเล่นยังไง
แม่มึงปีนกล่องเนี่ยมึงก็เห็นแล้วมุมแต่ละ
ให้กูปีนเหรอ
เออเออ
จุดอะ
ให้กูเปลี่ยนใช่ไหมหรือว่ายังไง
โอเค
ไม่แม่มึงมึงมึงก็ปีนมาดูดิหมายถึงว่าถ้าไอ้ตรง mark น้ำเงินน่ะมันมาแล้วมันยิงฟรีอ่ะมึงก็เนี่ย
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเออกูเห็นแล้วกูเห็นมุมละ
เออ มึงย้ายไปตรงนั้นไปยิงฟรีได้
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ยิงเก็บคิวอะไรอย่างเงี้ย
กูขอแพ็กกับเพื่อนก่อนนะ
โอเค
เออแพ็กกับเพื่อนก่อนแล้วค่อยไป
โอเคตามนั้น
เฮ้เพื่อน
เฮ้ยมันโผล่
พี่กับ
ฆ่าเปิ
มามันโผล่มา
บีโฟกัสเป็นหลัก
มก่อนฆ่าเปิมก่อนรอฆ่า
มันโผล่มา
นี่นี่ mark กู mark กู
เปิมก่อน
ร้อยสิบร้อยสิบโผล่มา
ตัวต้นไม้ใช่ใช่ใช่ mark สี่กู mark สี่กู
พี่กินพี่กินฝั่งพี่เอาเปิมได้เปล่า
วิ่ง
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
รถมารถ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  เดียวเดียว
สวยพี่
แต่เป็นเปิดสองตัว mark กูเปิดสองตัว mark กูโผล่จะมาเปิดเนาะ ระวัง
อย่าโดนน็อก
โอ้ระวัง
ระวัง
อย่าโดนน็อกเอออย่าโดนน็อกอย่าโดนน็อกปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
โอ้ระวังปั๊มยาไปปั๊มยาไป
ขึ้นตัวหนึ่งเจ็บตัวหนึ่ง
ยิงไปเรื่อยพี่ยิงไปเรื่อย
ขึ้นขวาบนไปแล้วตัวหนึ่งขึ้นขวาบนไปแล้วตัวหนึ่งจะลงถนนขวามือกูว่าทีมเราร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้ามีรถ
ไม่ไม่น่ามีพี่ที่ผมดู
อ่ะเข้าใจโฟกัสไว้
ไม่มีไม่มีมันไม่มีรถแล้ว
ไม่น่ามี
วิ่งสองตัว
หลังหิน
นี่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 โฟกัสตัวขวามือมาสี่
เฮ้ยที่เดิมที่เดิมที่ยิงแปดวีแล้ววิ่งอยู่
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
จะน็อกจะน็อก
หลังหินหลังหินหลังหินสมองละ
รอค่าเปิมอยู่
ได้อ่าได้ยินตัวขวาบนใช่ไหม อย่าลืมตัวขวาบนนะ
ครับ
เฮ้ย airdrop หล่นใกล้ๆเลย
ชัปเปอร์เจ็บชัปเปอร์เจ็บกูยิงชัปเปอร์ไปด้วยเปิมน็อกไปแล้วตัวขวาบนน็อกแล้วเหลือตัวก้อนอีกตัวเดียว
เออไกลๆเจ็บ
ชัปเปอร์คือตรงนี้ mark สี่กูชัปเปอร์ก็ต้องออกเหมือนกันมองชัปเปอร์ด้วยเผื่อตัดได้
ครับพี่ ครับพี่ดูอยู่
กูได้ ตาย
สวยพี่กิน
สวยตาย
ร้อย
ฟังผมเปิมเปิมยังไม่หมดเปิมยังไม่หมดผมต้องข้ามถนน
เปิมเหลือสองตัวชุบแล้วชุบแล้วเปิมชุบแล้วมีสองตัวที่เดิมมาโก
ทุบแล้วเหรอวะ
ทุบแล้วทุบแล้วพี่ว่าชุบพี่ว่าชุบนะ
เฮ้ยมุมกูยิงฟรีหมดเลย
ไอ้โบไปโบ
อันนี้ละอันนี้รัดอันนี้รัดเออกูไปช่วย
ไอ้โบไปหายเป็ดหน่อย
อ่าโอเค
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้บอกไปบีฟังพี่บีอยู่หลังต้นไม้นี้
มากูมากูมันมันปาระเบิดใส่ห้องน้ำอยู่ปาระเบิดใส่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้สองตัวตรงนี้สองตัว
โอเคเป็ดกูมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องไปเปิดกับบีก่อนกับบีก่อนนะ
อ่าหลังหินหลังหินโบยิงได้โบ
เฮ้ยพี่กินผมว่าผมคนเดียวไหวพี่กิน
อ่ะได้ไอพี่ไป
พี่กินไปพี่กินผมคนเดียวเอง
โอเคน้องอยู่ต้นไม้มักสี่นะบี
ครับพี่ครับพี่ครับพี่
เป็ด
วิ่งบีกลางถนนบีพี่ช่วยมึง
ทำแล้ว
กูเล่นมุมเดียวกับมึงเป็ด
ได้ไหนปะสองตัว
ไปแล้วแล้วเอาแล้วบอกเอาแล้วบอก
เออรอมันนิ่งรอมันนิ่ง
เอา
โอเค
มันรอดแล้วมันรอดแล้วมันรอดแล้ว
ขวาไปแล้ว ไม่เป็นไร พี่มาแล้วเป็ด
บอยิง
เอา
ซ้าย
ไหวเพื่อน
เปิดไปฆ่าคนให้อีกห้องน้ำล่าง
รอรอยิงได้โบโบมุมเดิมมุมเดิมโบเรารอยิงได้ห้องน้ำอ่ะ
เปิดเร็วห้าแปดบิดหมดแล้ว
เป็ดเป็ดเป็ดกูขยับกูขยับมาข้างหน้าแล้วเพื่อน
กูฉีกซ้ายมากูฉีกซ้ายมากูฉีกซ้ายมา กูว่ากูได้เปิมกูว่ากูได้เปิมกูเห็นมุมเปิมเดี๋ยวรอวงหน้ากูได้คิวฟรี
ตรงนี้มุมไหนเล่นได้บ้างเป็ด
นี่ไงมุมกูนี่ ตรงนี้เล่นได้
เรายัง
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
เรายังมีรถให้ประคองอยู่
มาร์คหนึ่งเล่นได้สามเอ สามเอเล่นกับบ้านอย่างนี้สามเอไม่ครบแล้วนะ ดักตบดักตบ
เข้าใจเข้าใจ
สามเอเล่นกับบ้านโอเคได้
ไม่ให้เขากลับได้ตัวหนึ่ง
โอเค
ครับ ขึ้นหลังคาได้เปล่าวะบี หลังคามึงอ่ะบี
ขึ้นมาแล้วผมขึ้นมาแล้ว
เออถ้าขึ้นหลังคาได้โคตรดีเลยบีหลังคามึงอ่ะ
เปิมนอนอยู่ตรงนี้
ครับพี่ครับพี่ครับพี่พี่กำลังจะขึ้นพี่หาพี่ดีขึ้นอยู่
เออ
ไม่สามเอเหลืออย่างเงี้ยตัวหนึ่งกูต้องไม่ให้เขากลับ
อ่ะพี่พี่พี่ช่วยมองเป็ดพี่ช่วยมองน้องแป๊บนึงนะมาร์คเหลืออ๋อที่มีรถกระบะจอดใช่ปะ อ่ะพี่สโมนะ
เฮ้ย
เฮ้ยสามสามเอดักย้ายมาตรงนี้ตัวหนึ่ง
ไอ้ ตัด เห็นแล้วเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เอาง่ายมึงมึงทิ่มตรงนี้กันเว้ย
มึงฟังกูมึงฟังกูตรงนี้เล่นได้ตรงนี้เล่นได้
ไม่ไม่ฟังเฮ้ยไปเลยดีกว่าเปล่าเดี๋ยว
ไป
มันมี
กูดัก
ดิไปดิ
เปิม
ตบให้
มันมีเปิมอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งกูล็อกให้กูล็อกให้มึงไปก่อนไป
มันมีเปิม
ไม่ไม่ไม่ไปกันสามคนเดี๋ยวกูเก็บให้ก็ได้เติมตัวนั้นน่ะ
มาพี่กินมาพี่กินมา
อ่ะโอเคโอเคโอเคแต่มึง
ไปแล้ว
ฟัง
จะไปไม่ได้นะมอไซค์กับกลัวไปนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟังกูตรงนี้มีตัวหนึ่ง
บีบีบี
เนี่ยตรงเนี้ย
บีมองเปิดเป็นหลักบี
เอาเปิมก่อนเอาเปิมก่อนเอาเปิมก่อน
เออ
เฮ้ยไม่ใช่ตรงนั้นไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น reset ก่อนเป็ดบอกใหม่ได้บอกใหม่ได้ไม่เป็นไรน้อง พี่บอกเปิดตายวง
มาร์คสามกูมี
เปิมตายเปิมตายเปิมตาย
เปิดตายวง
เราสี่สามตอนเนี้ย
ค่อยๆเล่น ให้กูลงไปไหนเป็ด
มาร์กหนึ่งกูอะตรงเนี้ยมันอยู่มันอยู่พวกมัน
อ่ะ
อ๋อเออมันอยู่มันอยู่มาร์คสามกูตัวนึง
มันอยู่อย่างนี้
เฮ้ยเนินนี้มีตัว
เอาไว้ไม่เป็นไรเป็ด reset เดี๋ยวกูรวมเล่นกับเพื่อนโอเคป่ะ
เออรวมเล่นกับเพื่อนไปเลย
มาอยู่ซ้ายตัวหนึ่ง สู้ซ้ายก่อน
เออต้องสู้ซ้ายป่ะบี
สายวิ่งสายวิ่งสายวิ่ง
ได้มันอยู่นอกวงมันอยู่นอกวงมันอยู่นอกวงหาเลยหาเลยค่อยๆนะ
กูระเบิดให้
มันแฟดเบรก
หัวแตกหัวแตกไอ้สายหัวแตก
เราวนซ้ายไม่ได้ถ้าเราวนซ้ายก็จะโดนขวายิง
สายหัวแตกปั๊มยาอยู่
เดินเดินไม่ได้เดินไม่ได้น่าจะโดนขวายิง
บีดูดูดูซ้ายพี่พี่ดูขวาให้ พี่ดูขวาให้พี่ดูขวาให้บี
อ่าผมดูซ้ายอยู่รอบีรอรออยู่นอกวงบี
โอเคโอเครอรอหลบก่อน
มึงสองคนดูซ้ายไว้กูดูขวาให้
กูหาที่ไอเซฟก่อนหาที่หลบก่อน
กูเจ็บนะ
มันวิ่งไปหลังหินแล้วมันวิ่งไปหลังหินแล้ว
เออมันอยู่นอกวงอยู่เป็ดพุกก็เดินไม่ได้เพื่อน
ต้องพูดต้องกำหมัดรอ
โดนมา
เออคือแบบเฮีย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคุยเป็ดเพื่อน
ไม่เป็นไรเป็ด reset ก่อนน้อง
มัน smoke อยู่มัน smoke อยู่
ชนะได้
ไม่ผมไม่อยู่ในวงนะผมตายฟรีนะตอนเนี้ย
ไม่ไม่ฟังกูกูไปฉีกไปช่วยตรงมุมที่เป็ดบอก
ไม่ไม่มึงเล่นไปเลยไม่ต้อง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 แยกแล้วมึงเล่นไปเลย
เฮ้ยมันแฟดมาด้วยมันมาดันซ้ายมาระวังด้วย
เออกูช่วยมองอยู่ ช่วยมองอยู่
มันอยู่ตรงนี้สองตัวหน้าเราอะ รอข้าซ้ายก่อน อยู่หลังหิน
ตายละ
เดินตอนนี้ มันเล่นไม่ได้บีมันเล่นไม่ได้
มาเล่นได้มาเล่นได้มาเล่นได้ฟังผมมาเล่นได้
ไปซ้ายซ้ายรอค่าซ้ายก่อนแล้วเล่นขวากัน
เข้าใจ
ไม่ไม่มึงฟังกูนะเว้ยจริงๆเราขับรถมอเตอร์ไซค์สามคันเนี่ยรถจิบ buggy ด้วยไปเนินที่เป็ดบอกได้สามคนเราอะ
ไม่ไม่มึงมึงมึงเล่นฝั่งเดียวไปเลย
อ่ะ
มึงเดี๋ยวมึงโดนยิงตรงเนี้ยไอ้ที่ mark หนึ่งอะมีสองตัวแล้วขวาขวาหนึ่งตัว
เออเอาคิดนี่แหละ
จะน็อกบีอย่าวัด
หัวแตกตัวหนึ่ง
ตกขวานะ
สวยเหลือแค่ซ้ายเลย
สวยงั้นก็เหลือแค่ข้างหน้าสองตัว
เออเหลือแค่ซ้ายเลย
แต่เราก็เราเราค่อยๆเล่นได้ถ้าอย่างเงี้ย
กูจะขับไปเนิน mark สามนะเป็ด กูว่ากูเห็นมันหมดเลย
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไป ไอ้เฮียมึงก็
ทำไมวะ
มึงก็จะวัดไปดิมันอยู่ข้างหน้ามึงเนี่ย
มันอยู่ในวงไม่มันอยู่ในวงมากกว่าเรานะเว้ย
ไม่มากมันมันมีแค่สองตัวมันมีแค่สองตัวมึงจำไว้มันมีแค่สองตัว มึงก็เดินตบไปเลยดิ
มึงฟังกูถือปืนวัดตัวซ้าย
เจ็บเจ็บเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งกูเอากูเอากูเอา
เออ
เออเดี๋ยวมึงก็เดินวัด
ปืนวัดตัวซ้าย
อย่าน็อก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 
ไปเลยดิ ไอ้บบไอ้บีปาแฟดไปแล้วไอ้บีปาแฟดไปแล้วโดนนะแฟดลูกเนี้ย
เอาเลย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 กูล็อกให้
กูยิงขวาต่ำ
เฮ้ยเดี๋ยวด้วยกันเดี๋ยวด้วยกัน
กำลัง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 
กูเล่นขวาต่ำให้
ไอ้บอปืนกลตบ
บีพี่อยู่นี่บี บีรอบี
เฮ้ย
โอ้ยเว้ย
นิดนึงนะเว้ยเมื่อกี้ต้องเดินด้วยกันนะเว้ยอย่าเดินฉีก
เข้าใจเข้าใจเข้าใจมึงเตือนดีแล้ว
เออถ้าไปไปด้วยกันเลย
เออมึงเตือนดีแล้วเมื่อกี้มึงเตือนดีแล้วทำดีแล้วบีไอ้โบ
เออ
โทษเป็ดโทษโทษโทษพวกพี่ก็พลาดกันเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา reset แล้วเรากลับมาได้เว้ย
อะไรอะไร
ใช่ใช่ใช่เรายังปิดเกมได้เออปิดเสียงก่อนไปเราอะ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันทีหลัง